พี่น้องสวรรค์สุดไม่หัวหน้าสีเขียวแล้วมาเปลี่ยนเลยบ่ รอแห้งสีเขียวนะคะ สีแจ็คกี้ชอบแต่แจ็คกี้มักสีเขียวอ่อนก็นี่ สวยสวยสุดไหมเดี๋ยวหมด สุดไหมก็สุดเก่าแล้ว สวยงามมาสั่นสีเขียวเหนียวซับนะคะทุกคน สีเขียวสวยแห้งแจ็คกี้มักสีนี่เห็นหัวหน้าใส่ออกไปป๊าด มางามแท้สะดอก โคตรโพ มันเส้นลายเซ็นนะคะเซ็นลายเซ็นให้อ่าคุณแม่เพิ่นเป็นแฟนคลับเพิ่นเข้ามาให้หัวหน้าเซ็นให้รูปเจ้าน่าจะเป็นรูปโปสเตอร์นะคะอ๋อรูปอ๋อเป็นรูปค่ะ ก็สวยสวยสวย ค่ะรูปบอสกับซอ อ๋อรูปคนไทยรูปบอสกับซอไทยคู่กันแม่เพิ่นเอามาให้บอสเส้นให้วันนี้เล่นทำการแสดงอยู่ที่โพนทองนะคะเมือนอยู่บ้านเสียวเบญจรักษ์ร้อยเอ็ด บ้านเสียวเบญจรักษ์ร้อยเอ็ด มานี่ให้พี่น้องเบิ่งป๊าดพระสอนสีสุดหัวหน้าคอยมักพี่น้องคอยมักสีนี่ หล่อ smart เวอร์พุ่นอ่ะมีหอดตุ่มหูมีหอดหูเทียมข้างหนึ่ง <laughs> หัวหน้าข่อยว่าก็คือวัยรุ่นแท้ อ่าพุ่นอ่ะ หล่อแห้งคอยมักสีนี่ มักสุดสีนี่ หล่อเวอร์ smart บ่เปลี่ยนสุดเลยมื้อนี้ปกติเราสิเปลี่ยนเสื้อมื้อนี้เราบ่ได้เปลี่ยนเพราะว่าหยังเพราะว่าคันเปลี่ยนมันก็สิบ่เข้ากับสีกางเกงบ่ล่ะก็เลยบ่ได้เปลี่ยนเสื้อสูทนะคะ หล่อเวอร์ไอ้ต้าวบอยบอย